รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นห่วงวัดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วม สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติติดตามช่วยเหลือเร่งด่วน ฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ส่งผลให้น้ำท่วมสูงหลายพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดนราธิวาส จังหวัดยะลา และจังหวัดปัตตานี ที่ประสบปัญหาหนักสุดในรอบ 50 ปี นางพวงเพชรชุลละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มีความเป็นห่วงคณะสงฆ์และวัดวาอารามที่อยู่ในพื้นที่ จึงได้สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เร่งดำเนินการสำรวจและประสานช่วยเหลือโดยด่วน จากการสำรวจวัดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดจำนวน 219 วัด พบว่ามีวัดที่ประสบภัยจำนวน 35 วัด ซึ่งพื้นที่จังหวัดนราธิวาสมีจำนวนวัดที่ประสบอุทกภัยมากที่สุดจำนวน 22 วัด จังหวัดยะลาจำนวน 53 วัด และจังหวัดปัตตานีจำนวน 8 วัด มีจำนวนพระภิกษุและสามเณรผู้ประสบภัยจำนวน 94 รูป และแม่ชีจำนวน 2 คน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า สถานการณ์น้ำท่วมในภาคใต้ครั้งนี้ ถือว่ามีความรุนแรงและพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือน ซึ่งเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมา ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมพบปะเยี่ยมเยือนให้กำลังใจผู้ประสบภัย ซึ่งหน่วยงานภาครัฐได้บูรณาการความร่วมมือกันช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ในส่วนของวัดวาอารามและคณะสงฆ์ได้สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาสำรวจความเสียหายเร่งด่วน และดำเนินการประสานความช่วยเหลือไปยังศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้ หรือสอบต.มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย และทางจังหวัด เบื้องต้นทางจังหวัดได้จัดถุงยังชีพนำถวาย และให้ความช่วยเหลืออื่นตามที่จำเป็น พร้อมกันนี้ได้กำชับให้พสจ.ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิด และให้รายงานอย่างต่อเนื่อง